สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำ trick นะครับ ก็คิดว่าน่าจะเป็น trick ที่คนที่กำลังสุ่มแหวนทำแหวนอะไรอย่างนี้อยู่นะครับ ก็น่าจะชอบกัน ก็เป็นการลดราคาของนะครับที่ซื้อจาก เอ็น พี ซี ก็สามารถลดได้ทุกอย่างนะครับที่ดึงจาก เอ็น พี ซี นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดิสขนมปังหรืออะไรต่างๆ แต่ว่าถ้าจะให้เห็นผลที่สุดเนี่ยก็ต้องเป็นระบบแหวนนะครับ ก็ของจาก เอ็น พี ซี King Chessmon นั่นเอง โอเค อันนี้เป็นราคาของนะครับในร้าน King Chessmon คนที่ทำแหวนอยู่แล้วก็น่าจะเคยซื้อกัน แต่ว่าทีนี้ผมจะมีทริคมาแนะนำก็คือการใช้ดิจิมอนพิเศษนะครับ นั่นคือโอทามามอน อ่า ตัวนี้นะครับ คือเป็นดิจิมอนนะครับ ไม่ใช่ร้านฝากขาย อ่า ก็โอทามามอนเนี่ยคุณสมบัติของเขาคือสามารถลดราคาสินค้าจาก เอ็น พี ซี ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เฉพาะ เอ็น พี ซี นะครับ คือไอเทมมอลไม่เกี่ยวนะ โอเค ก็จะเห็นได้ว่าของลดราคาลงไปแล้ว อ่า ก็ลดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าเงื่อนไขมีอยู่นิดนึง ถ้าเกิดว่าใช้โอทามามอนเนี่ย ใครที่มีอยู่นะครับ แล้วก็ไม่เคยเลเวลเลย แล้วมาดูคลิปนี้แล้วแบบ เฮ้ย ทำไมมันไม่ลดเลยพี่ โอเค เงื่อนไขของเขานะครับ ก็คือต้องปลด Evolutor ให้ถึงร่างฟูกุมอนนะครับ แล้วก็น่าจะต้องเก็บเลเวลนะ ให้ถึงแปลงร่างนี้ได้อะ ร่างฟูกุมอน โอเค ก็ถ้าเกิดใครที่มีเพื่อนนะครับ อยู่ในกิลด์หรือมีเพื่อนที่เล่นมาก่อน แล้วก็ลองลองถามเขาดูว่า เอ้ย มีตัวนี้ไหม ก็อาจจะฝากเขาซื้ออะไรเงี้ย ก็น่าจะแบ่งเบาภาระในการที่จะมา ออปชั่นแหวนไปได้พอสมควร ก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับ ที่เอามาแนะนำกัน ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้โชคดีในการสุ่มแหวน ออปชั่นแหวนกันทุกคนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเก่งไปด้วยกันนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับ ที่ติดตามกัน สวัสดีครับ